สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มทะเลเผา 199 บาทนะคะเป็นกล่องสุ่มที่ไม่คิดว่าเขาจะทำเป็นกล่องสุ่มเนาะตอนนี้กล่องสุ่มจะมีมันทุกอย่างเลยนะคะสากกะเบือยันเรือรบแล้วนะจ๊ะแล้ววันนี้พอดีอยากกินอาหารทะเลแล้วแบบว่าสไลด์มือถือนะคะไปเจอกล่องสุ่มอาหารทะเลเผา 199 บาทร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนั่นเองนะจ๊ะแต่เป็นสาขา ของทางเจริญกรุงนะจ๊ะก็คือสาขาเรียกว่าอะไรสาขา แถวสาทรอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็ไม่ใช่สาทรแถวเจริญกรุงนะ <laughs> อันนั่นแหละนะคะไปลอง search ดูนะคะสำหรับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะคะ199 บาทเราได้อะไรบ้างนะคะวันนี้นี่คือแง้มเอาไว้ก่อนเลยนะแล้วก็มาแบบมาส่งแบบสดๆร้อนๆแล้วส่งฟรีด้วยนะใครที่อยู่ย่านพระราม3นะคะถนนเจริญกรุงนะคะก็คือเขาส่งไม่เกินเจริญกรุง107มั้งนะไม่แน่ใจนะคะลองไปถามที่เพจที่ Facebook เขาได้นะคะแล้วก็ ส่งย่านๆใกล้ๆเคียงแหละนะคะส่งฟรีนะคะมาดูซิว่า199 บาทได้อะไรบ้างนะคะอ่ะเปิดกันเลยดีกว่านะจ๊ะคือหิวด้วยนะคะเป็นอาหารเย็นไปเลยในตัวโอ๊ย199 บาท เฮ้ยเยอะนะเว้ยไม่ใช่เล่นเลยมีน้ำจิ้มมีขวดๆอะไรคืออะไร ทาดานะคะสิ่งแรกที่เห็นเลยนะคะก็จะเป็นตัวหอยแมลงภู่นึ่งโหร้อนๆเลยนะร้อนมากเลยนะจ๊ะแล้วก็อะไรอ่ะ หอยหวานนะคะหอยหวานนะคะหอยหวานเนาะก็จะเป็นหอยหวานแบบประมาณนี้นะโฟกัสไหมนะจ๊ะก็จะเป็นหอยหวานแล้วก็ ปูขนาดย่อมๆนะคะขนาดย่อมๆก็คือไม่ใหญ่มากนะคะตัวก็ประมาณที่เห็นมือจับได้เนาะนะคะก็2ตัวนะจ๊ะแล้วก็มีอะไรอีกนะคะมีกุ้งเผาโหร้อนๆหมดเลยอ่ะกุ้งเผาก็จะเป็นไซส์แบบไม่ได้ใหญ่เป็นไซส์คล้ายๆแบบร้านพวกอะไรนะคะพวกซีฟู้ดอ่ะ199อะไรอย่างนี้เนาะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ไอ้นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่นะคะเขาก็จะมีไอ้นี่ให้ด้วยก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะเป็นของทางเจ๊เดือนทะเลเดือดเลยนะจ๊ะก็จะให้1ขวดเลยอ่ะเต็มๆเลยอ่ะนะจ๊ะเอาไว้ตำส้มตำได้ทำยำได้เนาะเป็นน้ำปรุงสำเร็จนะคะแล้วก็ ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมา3ถ้วยด้วยกันนะคะโอ้โหถามว่า199รวมส่งนั้นคุ้มไหมนะคะของพี่เจี๊ยบก็ว่าคุ้มนะคะเพราะว่าถ้าเราซื้อแยกแต่ละอย่างก็ไม่รู้สิก็แล้วแต่นะคะก็ลองดูแล้วกันว่าแบบนี้คุ้มไหมกับ199 บาทส่งฟรีนะคะใครที่อยากจะลองหรืออะไรนะคะหรือว่าไปเจอกล่องสุ่มอะไรแปลกๆแล้วอยากจะทดลองหรืออยากจะให้ทางพี่เจี๊ยบลองสุ่มมาที่ไม่ใช่แบบ กล่องสุ่ม100,000 1 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็ลอง inbox ก็ลองแบบว่าคอมเมนต์กันมานะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะขอไปกินก่อนคือหิวแล้วนะจ๊ะดูดีอาหารทะเลร้อนๆเลยนะจ๊ะกับแบบหูน้ำจิ้มซีฟู้ดคือน่ากินมากเขาบอกว่าเด็ดที่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะให้มา3ถ้วยเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ